สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ni no kuni Cross World นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูครับแผนอัปเดตใหม่นะครับ เพิ่งอัปเดตใหม่เมื่อประมาณบ่ายสองที่ผ่านมานะเดี๋ยวจะมีอะไรตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับ มาดูในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ episode ใหม่นะครับมันจะมีให้เรากดทางซ้ายมือบนนะครับเนี่ยครับกดเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะมี ในส่วนของเนื้อเรื่องใหม่นะครับปีศาจโบราณในตำนานนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปทำ quest ทำภารกิจได้นะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลแจกด้วยนะ ก็มาลองทำกันดูแล้วกันมันก็จะมีหลายอย่างนะครับ เนี่ยอย่างตัวอย่างเช่นปีศาจ โบราณในตำนานเนาะที่เป็น อ่า พื้นสีชมพูนะครับมันก็จะเป็น quest episode นะ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ quest แรกก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ถัดไปนะฮะก็จะเป็นนะครับ Dungeon Kingdom ใหม่นะครับ ก็ให้ทุกคนครับเข้ามาที่ อ่า Kingdom แล้วกันนะ ไปที่ Kingdom นะครับ ก็จะมี Dungeon มาใหม่นะครับหนึ่ง Dungeon นะ เดิมทีเนี่ย Dungeon Kingdom มันก็มาเมื่อ อี พี ก่อนเนาะ อี พี นี้ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำการเดินไปนะครับ จริงๆมันอยู่ข้างหน้านี่แหละนะฮะ เดี๋ยวผมเปิด minimap แป๊บนึง โอเค นี่ไงกดไปเลย มันก็ จะพาเราเดินไปนะครับ นี่ครับเมื่อเข้ามาถึงนะครับมันก็จะเจอนะครับ นี่ dungeon ใหม่เลยนะครับ เป็นเปลวเพลิงนี่ฮะ นี่ครับก็เป็นอัศวินเปลวเพลิงนะครับ ก็จะเป็นดันใหม่นะ item ก็จะเป็น item ใหม่นะครับ ก็ระดับเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณแสนเก้านะ ถ้าใครเกินแสนเก้าก็มาลงกับเพื่อนๆใน Kingdom ได้นะครับ ก็แนะนำครับเป็นธาตุน้ำไปสู้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Dungeon Kingdom ใหม่นะ โอเคชั้นสองก็จะโหดนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคครับหลังจากนั้นนะครับอันนี้จะเป็นรูนนะ อ่าโอเค เนื้อหาถัดไปที่เพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยว ผมแบ็กกลับไปก่อนแล้วกันนะ เนื้อหาที่เพิ่มมาก็จะเป็นในส่วนของพื้นเมืองนะครับ ของพื้นเมืองมาใหม่นะครับ มันก็จะได้จากการให้เราไปลงดันเนี่ยนะครับ ดัน Kingdom นะ อัศวินเปลวเพลิงนั่นเองนะ ก็สำหรับใครที่เป็นสายสะสมนะครับ ก็ มาทำการสะสมกันได้แล้วกันนะครับ โอเค เนื้อหาถัดไปนะครับ ก็จะเป็น Emergent ตัวใหม่นะ Emergent มาใหม่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ เป็น Emergent ธาตุไฟนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน นี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับ ทาราโคน่านะ เป็น อ่า Emergent ไฟนะ นี่ครับ ทาราโคน่าประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น พื้นฟ้านะครับ เป็นสายโจมตีนะ ธาตุไฟนะครับ stat หลักๆก็จะเน้นไปทางทำ damage นะครับ นี่ฮะ โจมตีค่อนข้างแรงนะตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟเกาหลีนะครับ เนี่ยก็จะมี นี่ครับ เพิ่มปริมาณ damage อีก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ตอนเราเล่นเกาะปีศาจที่ถูกผนึกนะฮะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งใน episode ที่เราจะต้องเล่นกันนะครับ ใน อี พี นี้นะ ก็ลองมา สุ่มกันดูแล้วกันนะนะครับผม ใครที่มีกาชานะครับ ก็มาลอง สุ่มดูได้นะครับ อ่ะ ถัดไปนะครับผม ก็ครับจะเป็น อ่า เพิ่มนะครับช่องทางการหา Emergent นะครับ โทโคโทโคนะครับ ที่เป็น อ่า support ธาตุไม้นะ ตัวเนี้ยสำคัญมากนะครับ สำหรับในการอัปเดต patch นี้นะ ซึ่งตัวเนี้ยอย่างที่ผมทำคลิปไปรอบที่แล้วมันจะมีผลนะครับ ต่อ episode ใหม่นะครับ ก็ให้เรานะครับเข้ามาทำกิจกรรมนะครับ พัฒนาโทโคโทโคนะครับ ก็ทำภารกิจนะครับ แล้วมันก็ จะได้ item มาก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น กิจกรรมใหม่นะครับ ส่วนโทโคโทโคเนี่ย มันก็คืออันนี้นะครับ ก็เคลียร์ mission ต่างๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปลุกพลังถึงระดับสี่ เราก็จะได้โทโคโทโคมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ ขอบอกเลยนะครับ ให้รีบปั้นได้ก่อนเลยตัวนี้นะฮะ ทำจากสี่เป็นหกดาวไปได้เลยนะ จะช่วยเราได้เยอะนะครับ สำหรับการเล่น episode ใหม่นะครับ ระยะเวลาครับในการทำกิจกรรมก็อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด วันนะครับ สำหรับกิจกรรมพัฒนานะครับโทโคโทโคนะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ พาหนะใหม่นะครับ สัตว์ขี่ใหม่นั่นเองนะครับ ก็ไปที่สัตว์ขี่นะครับ นี่ครับจะเป็นพรมวิเศษนะครับ ก็จะเป็นสัตว์ขี่หรือพาหนะระดับหกดาวนั่นเองนะครับ วิธีการได้มานะครับ ก็กดเข้าไปได้ มันจะเป็นอัมพันธ์ ซึ่งอัมพันธ์นี้ก็ที่ร้านค้าน่าจะเป็น ระบบเติมเงินนะฮะ ถัดไปนะครับก็จะเป็น costume ใหม่นะครับ Costume ใหม่เนี่ยก็จะเป็นธีมคล้ายๆเหมือนธีมอาลาดินนะครับ แต่ละอาชีพนะครับจะไม่เหมือนกันนะ ของผมเล่นเป็น Engineer นะ ก็จะชุดประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่เล่นอาชีพอื่นก็ลองเปิดกันดูได้นะอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค ก็มีอะไร อัปเดตใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถัดไปนะครับ เรามาพูดกันถึง กิจกรรมใหม่กันบ้างดีกว่านะ ก็จะมีกิจกรรม episode นะครับ ปีศาจโบราณในตำนานนะครับ เขาก็จะให้เราทำกิจกรรมเนาะ ก็ให้เราเคลียร์ mission นะครับ ตามลำดับนะ รางวัลสุดท้ายจะได้รับในส่วนของหมวกพื้นเมืองไปนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมพัฒนาโทโคโทโคนะครับ ที่พูดไปตอนแรกนะครับ ก็มาทำซะนะครับ ก็จะได้ในส่วนนี้ไปนะ อีกอันนึงก็จะเป็นอ่าอีเวนต์นะครับ การสุ่ม อีมาเจน นะครับ ก็จะเป็น อีมาเจน ตัวใหม่นะ ทาราโคน่านะ ก็มาลองสุ่มกันดูนะครับสำหรับใครที่มี ตัวกาชาครับ หรือใครเป็นสายเติมก็เติมเพชรมาสุ่มกันได้นะครับ ถัดไปนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ Chaos Field นะครับ ก็จะมีการอัปเกรด Chaos Field ในส่วนของอู่ต่อเรือสลัดกาดนะครับ มันก็จะทำการนะครับ เพิ่มชั้นสี่เข้ามาให้นะฮะ แล้วมันก็จะมีบอสตัวใหม่ด้วย เป็นธาตุมืดนะ ก็เอาอาวุธแสงไปตีแล้วกันนะ นี่ครับ มันก็จะ drop item นะครับ Night Bringer นะครับ ระดับการต่อสู้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น นะ สำหรับใครที่เทพๆก็มาลองสู้กันได้เลยนะครับ ถัดไปนะครับก็ จะเป็นในส่วนของ field boss นะครับ field boss ตัวใหม่นะครับ มันจะเพิ่มเข้ามาอีกสองตัวด้วยกันนะครับ ก็เข้าไปที่ field boss ได้เลยนะ จะเป็น field boss ในส่วนของ ธาตุมืดกับธาตุแสงนะ ที่จะอยู่ข้างล่างสุดนะครับ เพิ่มเข้ามาอีกสองตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของเซเลียนะครับ เลเวลแปดสิบเก้า พลังต่อสู้นะครับ แนะนำอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่น นะ มันก็จะ drop ประดับใหม่นะครับ เป็นประดับพื้นฟ้านะ นี่ครับ ก็เป็น ประดับธาตุมืดเนาะ damage ธาตุมืดนะครับ ถัดไปนะฮะ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อยู่ถัดกันไปเลย ก็จะเป็นเมกากอนนะครับ ก็จะเป็นธาตุแสงนะครับ ให้เรามืดไปสู้อะไรประมาณนี้ พลังแนะนำอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่น นะครับ นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับ field boss ตัวใหม่นะครับ เพิ่มมาอีกสองตัว นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของ quest นะครับ ล่าหัวนะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีนะครับบอสเพิ่มมาอีกสองตัว แล้วก็ จำนวนการเคลียร์เนี่ยจะเพิ่มจากสามเป็นห้านะครับ เท่ากับว่านะครับเราจะมีสิทธิ์ในการฟาร์มครับไอเทมได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็มาลองทำกันดูนะ ลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าการสะสมนะครับ ก็จะเป็นพวกของพื้นเมืองอันใหม่นะครับ ไล่ดูตั้งแต่ของพื้นเมืองเลยนะครับ อยู่ข้างล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Dungeon Kingdom นะครับ อัศวินเปลวเพลิงนะครับ นอกจากนี้ครับ ก็จะมีในส่วนของหินวิญญาณด้วยนะครับ อยู่ข้างล่างเลยนะฮะ episode นะครับ เป็นหินวิญญาณ episode นะ การลุกลานของปีศาจโบราณนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ครับ บันทึก episode ที่เป็นตะเกียงนะ ก็ไปลองทำกันดู แล้วก็มาปลดล็อกได้นะครับ ถัดไปที่เพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นในส่วนของปริศนาเตโตรนะครับ ปริศนาเตโตรเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกสองจิ๊กซอว์เนาะ นี่ครับ เลื่อนไปทางขวาสุดเลย มันจะเป็นรูปเหมือนตะเกียงอลาดินนะ แล้วก็หน้ายักษ์สักอย่างหนึ่งนะครับ ไล่ไปให้สุดเลยนะ นี่ครับ สองอันท้ายนี่แหละนะครับ เป็นตะเกียงผู้รับใช้กับโวคานิกนะครับ สักอย่างหนึ่งนะ ในส่วนของปริศนาเตโตเนี่ยก็จะเป็นปริศนาที่เพิ่มเข้ามา เราต้องทำการซื้อตำรามาปลดล็อกก่อนนะครับ ก็ใช้เตโตรที่เป็นสีเหลืองกับสีเขียวนะ มาปลดล็อกนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่อง Plern Zone เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ